<laughs> โดราเอมอนตอนงานคริสต์มาสบนท้องฟ้า
โดราเอมอน
จะอ้าวเป็นอะไรไปเหรอทั้งที่วันนี้น่ะเป็นวันคริสต์มาสแล้วทั้งทีนะ
ก็วันนี้ไม่มีใครคิดจะเข้าใจฉันสักคน
แต่ว่าปกตินะคนเขาก็ไม่ค่อยจะเข้าใจนะอยู่แล้วนี่นะ
แล้วฉันมีเรื่องจะเล่าให้นายฟังด้วยละ
เหรอ
นี่นะ
เดี๋ยวอ๋อจะโถเอ้ยเรื่องขี้ปะติ๋วแค่นี้เองเหรอ
ขี้ปฏิอะไรกันเล่านี่มันเรื่องใหญ่เลยนะที่ซเนโอจัดปาร์ตี้คริสต์มาสที่บ้านเขานะ
ไม่เป็นไรนี่นะเขาไม่ชวนไม่เป็นไรไม่ต้องไป
โธ่ แต่การที่พวกเราเป็นเพื่อนสนิทกลุ่มเดียวกันแล้วไม่ชวนฉันเนี่ยมันแย่จริงๆเลยรู้ไหม
ก็ช่างเขาที่ไม่เห็นเป็นไรเลย
ฉันไม่ยอม โหดได้ที่สุดเลยขณะชิซุกะยังไปงานโดยไม่สนฉันเลยอ่ะ
อ๋อฉันน่ะเข้าใจความรู้สึกของนายนะที่ไม่ได้ไปปาร์ตี้อ่ะ
แล้วทำไมต้องไม่ชวนอ่ะโหดร้ายนี่
ก็ฉันก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันนะเนี่ยนะถ้างั้นจะจัดปาร์ตี้ให้เอาไหม
อะนายมีวิธีงั้นเหรอ
ก็อาจจะมีนะ
เฉย
ต้นคริสต์มาสเก่าของนายมันน่าจะอยู่ในตู้แถวๆนี้นี่นะอยู่ไหมมีไหมเห็นไหม
ไม่เห็นยังไม่มี
นี่ทั้งสองคนน่ะกำลังหาอะไรอยู่เหรอ
ไม่เจอ กำลังหาต้นคริสต์มาสเก่านะครับแม่
อ๋อแม่เอาทิ้งไปแล้วล่ะ
เฮ้อ
อ่ะ
ทิ้งแล้วเหรอ
แม่เองทิ้งมันไปเมื่อ3 ปีก่อนแล้วล่ะ
โอ้โหน่าเสียดายมากเลยนะครับที่ทิ้งต้นคริสต์มาสเก่าของเราไปอ่ะ
จะว่าไปก็พ่อเขาเอามันไปบริจาคนะจ้า
โอ้แล้วทำไมไม่ถามผมสักคำหนึ่งอ่ะ
เอ๋
อ๋อบ้านซเนโอะคงจะ
ใช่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 งานใหญ่ปาร์ตี้
ใช่ไหมใช่ไหมสนุกใช่ไหม
เดี๋ยวโดราเอมอนนายมีวิธีอื่นอีกหรือเปล่าวะ
มันก็ยังมีวิธีอื่นอยู่เหมือนกันนะ
Hi Merry Christmas ค่ะ
น้องโดเรมี่
กำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่เหรอคะ
อ๋อก็คุยเรื่องงานคริสต์มาสเนาะ
เข้าใจแล้วล่ะโนบิตะเขาอยากได้ต้นคริสต์มาสใช่ไหมล่ะ นี่ค่ะเมล็ดต้นคริสต์มาส
จ้าดิด้วยนะพี่ก็ลืมไปเลย
เมล็ดต้นคริสต์มาสเหรอ
เออ ก่อนอื่นก็เอาไปฝังดินเอาไว้แบบนี้นะแล้วก็ใช้ไฟฉายเร่งเจริญเติบโตเลยปึ๊ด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 
โอ้
นี่ไงนี่ไง
ว้าว
ได้แล้ว
อุ้ยสุดยอดอ่ะ เยี่ยมเลย
ต้นคริสต์มาสต้นนี้มันเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างนะ
มันขาดอะไรไปงั้นเหรอ อ๋อเข้าใจแล้วหิมะไงมีต้นไม้ก็ต้องมีหิมะ
หิมะเหรอ แล้วจะไปหามาจากที่ไหนอะ
พี่ขาหนูมีวิธีแล้ว
เหรอเรื่องหิมะแล้วเหรอ
พี่ลองเอาเครื่องบังคับเมฆออกมาใช้ดูสิคะนะ
เอาแล้วเข้าใจแล้วเนาะเครื่องบังคับเมฆ
ใช้ทำอะไรอะ
เราก็ไปหาก้อนเมฆที่มีหิมะแล้วก็บังคับให้มานี่ไงเล่า อ่ะถ้างั้นก็ใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่บินไปหากันเลย
เจอเมฆนั่นแล้วค่ะ
อ๋อเมฆที่มีหิมะเหรอ
ต่อไปก็ดูดเมฆนี่มาเลยแล้วกันนะ
สุดยอดเท่านี้เราก็ได้หิมะแล้ว ว้าว มันใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ถ้างั้นก็ลองกระโดดลงบนเมฆดูดิ
โอ้ยเย็นจังเลยแฮะ เพราะมันเป็นเมฆหิมะนี่เนาะแต่ว่าจะเอามันไปยังไงอะ
ก็บังคับมันไปเลยแบบนี้ไงล่ะบึนบึนบึน
โอ้ยสุดยอดอะ
อ๋อเยี่ยมไปเลย
นะทุกคนตามสบายเลยนะ
นี่ซึเนโอะและโนบิตะไปไหน
ฉันไม่ได้ชวนเขาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวทำงานกร่อยไงล่ะเนอะแอนเนอะ
จริงด้วยนะถ้าโนบิตะมาเดี๋ยวปาร์ตี้จะน่าเบื่อน่ะเข้าใจป้าแล้วก็เลยไม่ได้ชวน
ใช่งานปาร์ตี้ฉันจะต้องสนุกที่สุดเลยล่ะนะ
ชวนทุกคนกินเค้กกันดีกว่า
จริงด้วยสินี่ทุกคนทานเค้กได้แล้วนะ
เย้
เยี่ยมเยี่ยม
อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
กินเลยกินเลย สุดยอดไปเลยต้นคริสต์มาสนี่ใหญ่จังเลยนะอ้าวเอ๊ะ
เย้ชิซุกะ
จะ ขอโทษด้วยนะจ๊ะชิซุกะจัง
ว้าวพวกโนบิตะหามาเองเหรอนี่คงเป็นหิมะของจริงงั้นสินะ
ใช่เธอขึ้นมาบนนี้ได้เลย
เย็นจริงๆ
นี่เป็นไอเดียจัดคริสต์มาสปาร์ตี้ของโดรามี่เขาไงเล่า
คือว่าเมื่อกี้ฉันสงสารเธอนะจ๊ะ
ก็ซึเนโอะเขาไม่ชวนฉันไปงานเขานี่
ฉันก็เลยหนีมา
สำเร็จในที่สุดชิซุกะก็เลือกมาหาฉันแทนนะ
สุดยอดเลยจ้ามันเหมือนคริสต์มาสของเมืองนอกเลย
ถือว่าเป็นของขวัญก็แล้วกันนะ
อ๋อจ้าฉันชอบหิมะมากเลยเรามาปั้นตุ๊กตาหิมะด้วยกันสิ
ดีเลยจัดไปปั้นกันเลย
เอานะเอาก้อนใหญ่ๆเลย
พวกเรามาปั้นแข่งกันโนบิตะเขาดีกว่านะ
โอ้มันหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะแบบเนี้ย
<laughs> โอ้ยมานี่
นี่ผ้านี่ยังไม่มีอะไรนะนี่
ที่ลานกว้างมีหิมะด้วย
อะไรนะ
ฉันพูดจริงๆนะยังมีต้นคริสต์มาสต้นใหญ่ด้วย
จริงเหรอ
แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยฮะ
ที่ลานกว้างกันเหรอ
เย้ ยอดไปเลยลื่นลื่นเลย นี่แน่นี่แน่
เฮ้ยมีหิมะจริงด้วยอ่ะ
นั่นมัน ชิซุกะจังเธอหนีมาอยู่ที่นี่เองเหรอ
ใช่แล้วโดราเอมอนใช้ของวิเศษแน่เลย
เฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะแอน
ก็ต้องก่อกวนนะดิฮะ
นี่นะเอาปั้นเยอะๆนะก้อนใหญ่ๆลื่นเลย
ทุกคนสนุกกันใหญ่เลย
ใช่ดีจังเลยนะ
นี่พี่คะเอาเจ้านั่นออกมาเลย
เอาจริงสิ
ของวิเศษเหรอ
ถ้าวาดอะไรก็ได้นะบนกระดาษแล้วก็ใส่ในของพิเศษมันจะกลายเป็นของจากหิมะเลยทันทีเลย
งั้นเหรอเดี๋ยวจะวาดสไลเดอร์เลย
ส่วนฉันก็จะวาดถ้วยชา
ส่วนหนูจะวาดชิงช้า
แล้วก็ใส่นี่ลงไปนะ
เย้สไลเดอร์นี่สุดยอดเลย โหเป็นสไลเดอร์ที่สุดยอดจริง
ดีไหมล่ะใส่นี่ลงไปเลยเอาใส่เข้าไป
โอ้โหว้าว
ว้าวอะไรน่ะโผล่ขึ้นมาจากหิมะน่ะ
ใช่ใช่เลยหมุนหมุนด้วยโอ้ยวันนี้นะเยี่ยมไปเลยวันนี้ฉันสนุกมากเลยนะจ๊ะ
ๆเป็นเพราะโดราเอมอนกับโดเรมิจังแท้
ๆแบบนี้มอนก็เขินแย่ที่อยาก
หายหน่อยหายหน่อยหายหน่อยเย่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 
ๆได้ทำอะไรอะใจแอน
ดอกหูหน้าทุกคนมีสิทธิ์จะมาเล่นที่ลานกว้างเหมือนกันนี่ที่สาธารณะนะงกไปได้
ขี้งกที่สุดเลย
รบกวนคนอื่นเขาโดยไม่มีความเกรงใจแบบนี้เลยเหรอ
น่ารำคาญน่ะก็คนหนีจากปาร์ตี้ของฉันหมดแล้วนี่นะเซ็งเลยโถ่ย
เฮ้ยเรื่องนั้นก็ช่วยไม่ได้ฮะ
เอาเลยจัดการ
ว่าไงนะ
ฉันชักร้อนแล้วนะเนี่ยเฮ้ย
สองคนไปอันเดี๋ยวนี้นะมาเลยหยุดนะแก
หนีหนีเร็วหนีเร็วรีบหนี
หยุดหยุดใจให้เลย
หยุดไปตรงนี้เลย
ไปไม่ทัน
นี่แหละ
โอ้ยเฮ้อพวกแกบังอาจมากบังอาจแกล้งฉันเหรอไม่อัดสนิทดีนะนี่
หยุดเดี๋ยวนี้เลย
พวกนายสองคนนิสัยไม่ดีเลยมันละแกคนหนึ่งก็แบบ
แกนั่นแหละทำรายงานปาร์ตี้ของฉันคนหนีมาหมดเลย
พวกนายก็กลับไปที่บ้านสิเด้อโอ้สิ
ไม่ยอม นี่แหละ
เยอะนี่โดเรมี่
เฮ้ยเสียงพ่อพ่อกับฉันเลย ฉันว่าพวกเราเลิกทะเลาะกันดีกว่าไหม
ฉันก็เห็นด้วยนะแอนพวกเรามาฟังเพลงกันดีกว่าเนาะ
ฉันก็ว่าดีเหมือนกันนะเนาะ
ถูกต้องนะครับ
จริงดีงั้นมาสนุกกับปาร์ตี้กันเถอะนะ
แบบนั้นแหละดีที่สุด
ทุกคนน่ะดีกันเพราะเพลงของโดเรมิจังเนอะหนูว่าโชคดีที่พวกเขาทะเลาะกันนะคะขอบใจมากนะจ๊ะโดเรมิจัง
ทุกคนนี่ก็คือไคลแม็กซ์ของงานปาร์ตี้ในวันนี้
คืออะไรเหรอโดราเอมอน
ฉันก็จะบังคับเมฆขึ้นไปบนฟ้าไงเล่าไอเดียเจ๋งเลยใช่ไหม
ใช่เจ๋งมากเลยจัดไปจัดไป
เอาละเริ่มได้ Let's go โอเค เจ๋งเลยนะเห็นไหมเอาแย่แล้วสิถ้าใจแอนร้องเพลงเราจะทำไงดีแล้วเนี่ย
แหมขอเพลงเหรอได้ฉันจะร้องให้ฟังได้ยินนะ
วาย
แตกแล้ว
ใจแอนกับซูเนโอนี่